สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาชมรถอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ ฮีโน่ FC เก้า เจ สองร้อยสิบ แรงค่ะ คันนี้นะคะจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ กระบะเลดนะคะ แผงมิเนียมค่ะ น้ำหนักเบานะคะ นี่นะคะ สภาพใหม่มากๆเลยค่ะ พร้อมชุดแต่งสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ สภาพรอบรถค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะคะ ถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายให้ดูทุกจุดเลยนะคะ ก็ถ้าใครไม่สะดวกมาดูรถก็สามารถชมผ่านคลิปวิดีโอนี้ได้ค่ะ กาวเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะคะ นี่ค่ะ ใต้หัวเก๋งสวยๆค่ะ นี่ค่ะ เลขคัสซีค่ะ นี่นะคะ สภาพภายในรถนะคะ โฉมใหม่นะคะ สวยงามอุปกรณ์ครบค่ะ ใหม่มากค่ะ วิ่งน้อยด้วยนะคะ คันนี้วิ่งแค่ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ จดทะเบียนมกราคมปี หกสี่ ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจรถคันนี้นะคะ กระบะมิเนียมนะคะ หกเมตรหกสิบ เราเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจรถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อน้องแป้งได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ